คุณกำลังฟังวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์ อี พี นี้สนับสนุนโดย Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย ผ้าปูที่ยิ่งซักยิ่งนุ่ม หลับเย็นสบายยันเช้า เพราะการนอนที่ดีคือพลังในการเริ่มต้นวันที่ดี Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอน แปดร้อย เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซักยิ่งนุ่ม ระหว่างทางที่เราเติบโตเนี่ยมันไม่เคยง่ายจริงไหมครับ เราว่านะการที่เราเติบโตขึ้นเนี่ยเราเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเลยที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะ เรื่องเรียนเนาะตั้งแต่สมัยเรียนเลยพอเราโตขึ้น เราก็ยังจะต้องมาเจอเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์จากคนรอบข้างเรื่องเพื่อน แน่นอนว่ามันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา แล้วเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงความเหนื่อยหรือว่าความเจ็บปวดเหล่านี้ได้ไหม คำตอบจริงๆก็คือเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้หรอก คนในโลกนี้ทุกคนนะครับล้วนที่จะต้องเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ดี ครอบครัวที่อาจจะต้องดิ้นรนมากหน่อย อาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นมากหน่อยมันก็ ต้องเจอความเจ็บปวดกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆนานาที่ ทำให้เราต้องเหนื่อยแล้วก็เจ็บปวดอยู่เรื่อยไป แล้วเวลาที่เรารู้สึกท้อหรือว่าเหนื่อยมากๆเนี่ย เราสามารถทำอะไรหรือว่ารับมืออะไรกับมันได้บ้าง แน่นอนว่าการที่เราเจอความเจ็บปวดเนี่ยเราสามารถรับมือได้มากมายหลายวิธีเลยแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยได้เขียนหนังสือไว้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นๆวิธีเลยในโลกนี้ แล้วหนังสือไทยเองเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยที่บอกว่าเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกดีขึ้น ส่วนตัวเราเองเนี่ยเราว่าการที่เรา เติบโต แล้วเจอปัญหามากมายเนี่ย บางครั้งมันก็เหมือนจะเป็นโชคร้ายนะแต่ว่าถ้าเรามองให้ดีนะมันคือสิ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ทำให้เราโตเป็นเราในวันนี้สมมตินะถ้าเกิดเราไม่เจอเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันอาจจะทำให้เราไม่มีวันนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเรากลัวอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เราก็จะกลัวอย่างนั้นโดยที่ไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆซึ่งพอทำแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ชอบถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราทำบ่อยๆยอมรับมันได้หาวิธีที่จะอยู่กับมันได้เนี่ย เราก็จะทำมัน ได้ดีและสุดท้ายแล้วก็จะเก่งเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างพอดแคสต์เนี้ย เราเริ่มต้นจากการที่ เรากลัวคือเราเนี่ยเป็น แอดมินเพจเสียงที่ไม่ได้ยินถูกไหม คือมันก็ขัดกับคอนเซปต์นะว่าเพจเสียงที่ไม่ได้ยินเนี่ยคอนเซปต์มันคือการที่ มันไม่มีเสียง มันคือเสียงที่เราไม่เคยได้รับฟัง แต่เราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะพูดด้วยแหละ เราแบบเขินอาย เราอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่งพอ เราไม่ใช่คนที่สามารถที่จะสอนใครได้ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้ความคิดเหล่านั้นเนี่ย มันก็เป็นแค่ความกลัว เป็นสิ่งที่เราไม่กล้า เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องหยุดอยู่กับที่ แต่พอวันหนึ่งเนาะ เราคิดว่าชีวิตเราเนี่ยมันควรจะต้อง ก้าวข้ามผ่านความกลัวหรือว่าสิ่งที่มัน ไม่ชอบเนี่ยไปให้ได้ เราก็เลยลอง มาทำพอดแคสต์นี้ดู คือแรกๆเนี่ยก็ รู้สึกว่ามันมันก็เหนื่อยนะกับการที่เราไม่ชินกับอะไรใหม่ๆ แต่พอนานไปเนี่ย คือวันนี้เป็นยังไงบ้างพอดแคสต์เนี่ยก็ทำมาประมาณหนึ่งร้อย ห้า อี พี แล้ว ถือว่าสามปีแล้วนะ ถือว่านานมากๆเลย เราได้พูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ย บางครั้งเนาะเราก็หายไปบ้าง เราอาจจะมาทำ สองสาม เดือนที เดือนละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง ถ้าเราแบบมีเวลามากหน่อยเราก็ทำอาทิตย์ละครั้ง แล้วเราก็พยายามที่จะทำมันบ่อยๆ เพราะว่า คือหลายครั้งเนี่ยเราคิดว่าการที่เราทำสิ่งนี้ขึ้นมาเนาะ เราไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดหรอก เรา ยอมรับเลยว่าเราไม่สามารถไปสอนใครได้ แต่บางครั้งเนี่ยเราอยากจะเป็นคนที่คอยรับฟัง คอยเล่า เราเป็นเหมือนเพื่อนแหละ เพื่อนก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญถูกไหม เพื่อนก็เป็นแค่เพื่อนที่คอยรับฟัง คอยอยู่ข้างๆ คอยถามว่าวันนี้เราโอเคหรือเปล่า วันนี้เราเป็นยังไงบ้าง เราอยากเป็นแบบนั้นแหละ เราเลยวางตัวเองว่าเออเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรอก เราไม่ใช่คนเก่ง เราไม่ใช่ คนที่จะสามารถสอนใครได้ แต่เราสามารถที่จะ เล่าไปเรื่อยๆได้ พูดให้เพื่อนคนหนึ่งฟัง เหมือนเราอยู่ข้างๆกัน เราสนิทกัน เราไม่จำเป็นต้องเห็นหน้ากันก็ได้ถูกไหม เราคอยติดตามกัน ผ่านพอดแคสต์ คอยติดตามกันผ่านเพจ แล้วเราก็คิดว่า เพจเองหรือว่าพอดแคสต์เองเนี่ยมันก็เป็นกำลังใจให้เรานะ มีหลายคนที่ทักมาในเพจแหละว่าพอดแคสต์เราเนี่ยช่วย ฮีลใจได้บางครั้งหรือหลายๆครั้งมันก็ช่วยใครหลายๆคนให้รู้สึกดีขึ้นได้ เราว่าแค่นั้นแหละมันคือสิ่งที่ เราอยากจะทำมันต่อไป แล้วเราก็คิดว่า เราจะทำมันต่อไปอีกนานเลย เพราะมันสามารถที่จะช่วยใครสักคนได้ไม่มากก็น้อยแหละที่เราฟังพอดแคสต์นี้อยู่ เพราะว่าความหมายของพอดแคสต์วันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยมันคือคำถามเนาะ มันคือคำถามที่เรามัก ได้ยินบ่อยๆจากเพื่อนคนที่เราสนิทด้วยคนที่เรารักว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างเราโอเคหรือเปล่ามันเป็นคำถามที่เราชอบเสมอมาเลยนะวันที่เราเหนื่อยหรือว่าวันที่เราท้อมากๆเนี่ย การที่มีใครสักคนเนี่ยคอยถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย มันช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้อย่างน้อยเนี่ยมันก็มีใครสักคนที่คอยที่จะรับฟังหรือว่าคอยที่จะถามอะไร อย่างเงี้ยกับเรา แล้วเราก็คิดว่าพอดแคสต์เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะไปเจอเรื่องที่มันเจ็บปวดเรื่องระหว่างที่เราเติบโต มันก็ทำให้เราเนี่ย รู้สึกดีขึ้นได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ช่วยให้มันผ่านไปได้เลยทันทีหรอกนะแต่ว่า เราก็ได้เข้าใจหลายๆเรื่องจากตัวเราเองจากสิ่งที่เราไปอ่านมาจากสิ่งที่เราไปฟังมาเราก็มาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะ แล้ววันนี้เราก็แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆแหละว่าไอ้การเติบโตเนี่ยมันเจ็บปวดนะเราก็เจ็บปวดเวลาเราเติบโตทั้งเรื่องเรียน เรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ง่ายถูกไหมมันไม่เคยมีอะไรง่ายอยู่แล้ว แล้ว ถ้าเกิดเราต้องดิ้นรนเนี่ยเราก็ต้องเจอความเจ็บปวดเป็นธรรมดาแต่ระหว่างทางนั้นแหละถ้าเกิดเรารักษาจิตใจของเราไว้ได้เนาะเราพยายามที่จะ คอยถามตัวเองอยู่เสมอว่าตอนนี้เราโอเคหรือเปล่ากับการ ใช้ชีวิต เรารู้สึกแย่มากน้อยแค่ไหนอะสมมติว่า เราถามตัวเองเลยเต็มสิบอะตอนนี้ความสุขเราอยู่ที่เท่าไหร่ เออถ้าเกิดเราถามตัวเองทุกวันถูกไหมเราจะ เหมือนคอยติดติดตาม ชีวิตตัวเราทุกวันเนาะเราก็จะเข้าใจแหละว่าเฮ้ยถ้าวันนี้ เราถามตัวเองแล้วสมมติว่าความสุขเราอยู่ที่ศูนย์แสดงว่ามันไม่มีเลยถูกไหมมันติดลบด้วยซ้ำไปมันทุกข์มากๆเลยมันแบบ เสียใจหรือว่าความรู้สึกมันแย่มากๆเนี่ย เราคิดว่าเราควรจะต้องหาวิธีอะไรสักอย่างเนี่ยมามาทำให้จิตใจเราเนี่ยมันดีขึ้นถูกไหมมีความสุขมากขึ้น ไปฟังพอดแคสต์ก็ได้ไปอ่านหนังสือสักเล่มก็ได้แต่ถ้ามันเหนื่อยจริงๆเราแค่ ฟังเพลงที่เราชอบก็ได้ติดตามศิลปินที่เราชอบฟังเพลงที่มันผ่อนคลายหรือว่า ออกไปเที่ยวก็ได้คือออกไปเที่ยวเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องออกไปที่ไกลๆถูกไหมเราแค่ออกไปเดินในที่ที่เราชอบเดินในที่ที่เราคุ้นเคย มันก็ทำให้เรา รู้สึกดีขึ้นแล้วก็รู้สึกโอเคกับชีวิตมากขึ้น แน่นอนว่าเราไม่ได้มีวิธีที่มันถูกต้องเสมอหรอกว่า ชีวิตเนี่ยมันจะต้องทำยังไงเมื่อเราเจ็บปวดจากการเติบโตเมื่อการเติบโตมันทำร้ายเรามากๆเราแค่ต้องยอมรับมันให้ได้ถ้าเรายอมรับมันได้แล้วเนี่ยเออเดี๋ยวเราก็จะต้องหาวิธีจะจัดการกับมันเอง เราไม่สามารถที่จะวิ่งหนี สิ่งที่เราไม่ชอบไปได้ตลอดหรอก คือบางครั้งเนาะ การที่เราสมมติว่าเฮ้ยเราบอกว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำถูกไหมแต่ว่าไอ้การเติบโตเนี่ยบางครั้งเนี่ย การที่เรา กินยาขมๆเนี่ยมันก็ช่วยรักษาเราถูกไหมมันก็ทำให้เราหายป่วยถูกไหม ไอ้ชีวิตก็เหมือนกันนี่แหละ เวลาที่เราไม่ชอบอะไรมากๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราผ่านมันไปได้เนี่ยมันก็ทำให้เราเติบโตขึ้นเราจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากขึ้นถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำมันได้หรือว่าผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องเจอแบบนี้ทุกครั้ง แล้วจังหวะชีวิตของเราเนี่ยแน่นอนว่าตั้งแต่เริ่มเรียนทำงาน มีครอบครัวมีความสัมพันธ์เรื่องเพื่อนเรื่องครอบครัวต่างๆนานาเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตเราในทุกด้านเลยแล้วบางครั้งนะเราคิดว่าถ้าเกิดเรายอมรับทุกอย่างได้แล้วเรา สามารถที่จะหาวิธีได้แล้วแหละ เราต้องเรียนรู้ที่จะต้องปล่อยวางด้วยนะคือช่างมันบ้างก็ได้อย่างนี้ดีกว่ามันเคยเป็นหนังสือเล่มหนึ่งของเรานะหนังสือชื่อว่าช่างมันบ้างก็ได้ คือคอนเซปต์คือ บางครั้งเนี่ย ชีวิตเราก็แบกรับอะไรที่มันหนักมากเกินไป เราแคร์คนอื่นมากเกินไปแคร์โลกมากเกินไป เราอยู่กับโซเชียลมีเดียที่จะต้องคอยแคร์ชีวิตเรามากเกินไปมันก็เหนื่อยนะ หรือว่า เราแบกรับทุกสิ่งทุกปัญหามากเกินไปมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ย เดินไปได้ช้าแล้วก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่มีความสุข การปล่อยวางนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะที่จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นถ้าเราปล่อยวางได้เนี่ยเราก็จะเบาแล้วก็สบายคิดอยู่กับเรื่องที่มันจำเป็นกับเราจริงๆไม่ต้องไปแคร์คนอื่นมากก็ได้ เห็นแก่ตัวบ้างก็ได้แต่ว่าอย่าทำให้ใครเดือดร้อนแล้วกัน การเห็นแก่ตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะเราเห็นแก่ตัวเพราะว่าเรารักตัวเองถูกไหม เราเห็นแก่ตัวเพราะว่าเราอยากจะมีความสุขแต่ว่า เราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเราแค่ไม่ได้แคร์คนอื่นมากแค่นั้นเองแต่ เราอาจจะต้องแคร์บ้างถ้าเกิดความสัมพันธ์นั้นเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบดีมากๆเลยหรือว่าเขาดีกับเราแล้วก็ดีกับเขาใครจะร้ายกับเราเราก็ช่างมันเราไม่ได้แคร์ เราก็ต้องมีชีวิตในแบบของเราเราช่างมัน ในแบบของเราแล้วเราก็มีความสุขในแบบของเรา แค่นี้แหละที่เราอยากจะมาแชร์คือมันอาจจะไม่ได้มีหัวข้อที่มันชัดเจนหรอกแต่ว่ามันเหมือนเป็นการเล่าให้ฟังเนาะตั้งแต่การทำเรื่องของพอดแคสต์วันนี้เป็นยังไงบ้างซึ่ง มันก็ผ่านมานานมากๆเลยนะที่เราอยู่ด้วยกันมา หลายปีมากๆเลยเราก็โตขึ้นแล้วแหละเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึงร้อยกว่าๆเนี่ย ก็เติบโตขึ้นด้วยกันทั้งนั้นบางคนก็ เจอเรื่องที่มันแย่มากมายบางคนก็มีความสุขกับชีวิตแต่ เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้เรายังคอยรับฟังในวันที่คุณไม่โอเคเราก็แค่มาฟังวันนี้เป็นไงบ้างพอดแคสต์ก็ได้เราจะคอยรับฟังเราจะคอยถาม เราจะคอยอยู่ข้างๆถ้าไม่ไหวจริงๆก็ไปพูดคุยได้ในเพจเสียงที่ไม่ได้ยินนะเราก็ยังทำตลอดแหละพยายามลงบ่อยๆมันก็มีเรื่องมากมายให้เราได้ลงแล้วก็คอยแชร์เรื่องต่างๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพจวันนี้เป็นยังไงบ้างเพจเสียงที่ไม่ได้ยินแล้วก็ YouTube นะครับช่องวันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะเราก็พยายามไปลง YouTube แหละมันจะได้มีช่องทางให้เพื่อนๆได้ติดตามอีกช่องทางหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก Haus หกสิบสี่ ผ้าปูที่นอนแปดร้อยเส้นด้าย เย็นสบายยิ่งซักยิ่งนุ่มส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์หรือ ไลน์ แอด แอท เฮาส์ หกสิบสี่ สะกดด้วย H A ยู เอส หกสิบสี่ มี at ด้วยนะครับ เพียงแจ้งหรือกรอกโค้ด Good Day รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อครบ แปดพัน บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักไว้ในใต้ episode นี้นะครับ